ต้าเจียห่าว สวัสดีครับ คุณผู้ฟังที่เคารพทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเรื่องจีนถามเจมส์ รายการ PODCAST ที่จะนำเสนอเกร็ดประวัติศาสตร์จีนที่น่าสนใจโดยผม Jamez Taizong สุภากร สุวรรณพิพัฒน์ แฟนพันธุ์แท้ราชวงศ์จีนปี สองพันสิบสาม เนื่องด้วยปัญหาเศรษฐกิจที่เจอในปัจจุบัน หลายๆท่านอาจจะผ่านหูผ่านตากับข่าวที่ว่าเนื้อหมูขึ้นราคา ตามด้วยเนื้อสัตว์ชนิดอื่นๆที่มันแพงขึ้น แล้วยังมีการประชดประชันกันอีกด้วยว่าก็ลองกินโปรตีนจากพืชดูบ้างสิ แต่ทราบไหมครับว่าคำพูดเหล่านี้คล้ายกับ quote quote หนึ่งที่โด่งดังมากในประวัติศาสตร์ ก่อนที่ผมจะเข้าเรื่องจีน ขอนำพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับวาทกรรมนี้กันก่อนนะครับ ซึ่งอยู่ในประวัติศาสตร์ยุโรป quote นี้ก็คือ Let them eat cake ไม่มีขนมปังงั้นเหรอ งั้นไปกินเค้กแทนสิจ๊ะ หลายคนอาจจะยังเข้าใจผิดว่านี่คือคำพูดของพระนางมารีอองตัวเนตราชินีของประเทศฝรั่งเศสในช่วงการปฏิวัติ French Revolution ที่แสดงถึงว่าชนชั้นสูงศักดิ์ไม่เคยนำพาซึ่งความทุกข์ร้อนของประชาชน เพราะว่าขนมปังถือเป็นแหล่งพลังงานหลักของชาวตะวันตก เหมือนกับเราท่านชาวตะวันออกทั้งหลายที่นิยมกินข้าว ในเมื่อแม้แต่ขนมปังยังไม่มีจะกิน ยังมีการกล่าวประชดให้ไปกินของที่มันหรูกว่า แต่แท้ที่จริงแล้วคนนี้ครับยังมีจุดที่เข้าใจผิดกันอยู่หลายประการ หนึ่ง นี่ไม่ใช่พระสวนีของควีนมารีแน่นอน ถือเป็น fake news จุดประสงค์เพื่ออะไรครับ เพื่อใส่ร้ายพระนางโดยชาวฝรั่งเศสในยุคหลัง สอง คำพูดดั้งเดิมจริงๆไม่ใช่เค้กครับ แต่เป็นขนมปังชนิดหนึ่งที่อุดมไปด้วยเนยกับไข่ เรียกว่า brioche B R I O C H E สุดท้ายมีหลายทฤษฎีที่บ่งบอกถึงที่มาของวลีนี้ ว่าเป็นของเจ้าหญิงคนหนึ่งในยุโรป และทุกอันก็พุ่งไปที่แนวคิดที่ว่า Absolute Monarchy ระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ไม่เคยแยแสชนชั้นใต้ปกครองเลยแม้แต่น้อย นอกจากรักษาฐานอำนาจของพวกพ้องตัวเองเพียงแค่นั้น ได้เวลาเข้า topic จีนสักที ทุกท่านเชื่อไหมครับ ว่าคำพูดเชิงทำนองนี้ก็ปรากฏในพงศาวดารจีนด้วยเหมือนกันนะครับ ซึ่งอยู่ในจิ้นซู หรือบันทึกประวัติศาสตร์ของราชวงศ์จิ้น โดยเป็นวาทะของฮ่องเต้คนหนึ่ง นามว่าซือหม่าจง แต่ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมต้อง brief ประวัติศาสตร์จีนคร่าวๆกันเสียก่อนว่ายุคราชวงศ์จิ้นเนี่ยมันอยู่ช่วงไหนกันแน่ของไทม์ไลน์ จีนในศตวรรษที่สามเป็นที่ทราบกันดีนะครับว่าหลังราชวงศ์ฮั่นสิ้นสุด ประเทศก็แตกแยกเป็นสามอาณาจักรอย่างสมบูรณ์ หรือที่รู้จักกันในยุคสามก๊กประกอบด้วยวุยของแซ่โจหรือเฉา จ๊กของแซ่เล่าหรือหลิว และง่อของแซ่ซุน กินเวลาถึงหกสิบปี โดยก๊กที่ล่มสลายก่อนใครคือจ๊กก๊กในเสฉวน โดนกลืนโดยวุยก๊กแห่งจงหยวน ซึ่งตอนนั้นถูกรวบอำนาจโดยตระกูลซือหม่า หรือแซ่ซือหม่าเรียบร้อยแล้ว ภายหลังสุมาเอียน บุตรคนโตของสุมาเจียว หลานปู่ของสุมาอี้ ได้ทำการปลดพระเจ้าโจฮวน ฮ่องเต้วุยคนสุดท้าย วุยก๊กจึงถูกเทคโอเวอร์โดยก๊กจิ้นนับแต่นั้น และในที่สุดจักรพรรดิง่อคนสุดท้ายคือ พระเจ้าซุนโฮ ประพฤติพระองค์เยี่ยงทรราชทำให้กังตั๋งหรือดินแดนตะวันออกของแม่น้ำแยงซี เสื่อมถอยลงอย่างรวดเร็ว สุมาเอียนจึงฉวยโอกาสพิชิตง่อก๊กได้ แผ่นดินจีนกลับมาเป็นเอกภาพได้อีกครั้งภายใต้การปกครองของราชวงศ์จิ้น สุมาเอียนปฐมจักรพรรดิราชวงศ์จิ้น รู้จักกันในพระนามจิ้นอู่ตี้ หรือพระเจ้าซีโจบูฮ่องเต้ มีจักรพรรดินีหยางเป็นพระอัครมเหสี และโอรสคนรองที่ประสูติจากหยางฮองเฮาคนนี้ครับ ก็คือซือหม่าจง ใครเคยอ่านนิยายจีนเรื่องไซจิ้นตอนต่อจากสามก๊ก เขาคือสุมาซองหรือพระเจ้าเฮาฮุยเต้นั่นเองครับ ซือหม่าจงเป็นจักรพรรดิที่ครองราชย์ต่อจากสุมาเอียน มีพระนามว่าจิ้นฮุ่ยตี้ นักวิชาการเรียกพระองค์ว่าไปชื่อหวงตี้ ฮ่องเต้ปัญญาอ่อน คำว่าไปชื่อมีความหมายเดียวกับคำว่า idiot นะครับ แล้วทำไมราชบัลลังก์จิ้นถึงยอมให้คนปัญญาอ่อนเป็นโอรสสวรรค์ได้ ย้อนกลับไปดูในรัชสมัยจิ้นอู่ตี้สักนิดหนึ่งครับ ฮองเฮาของสุมาเอียนมีโอรสสามคน คนแรกซือหม่ากุย สิ้นพระชนม์ไปตั้งแต่สองขวบ และคนที่สองก็คือซือหม่าจง เขาจึงกลายเป็นพี่คนโตสุดในบรรดาโอรสทั้งหมด ทว่าเป็นคนหาสติปัญญาไม่ได้เลย แม้จะมีอายุปาถึงเจ็ดขวบแล้ว แต่ก็ยังไม่สามารถรู้อักษรอ่านหนังสือได้ เมื่อโตขึ้นซือหม่าจงอภิเษกชายาชื่อเจียหนานเฟิง ซึ่งเป็นลูกสาวของเจียชงหรือกาอุ่น หนึ่งในผู้สนับสนุนให้สุมาเอียนได้เป็นจักรพรรดิ พระชายาเจียเป็นสตรีหน้าตาอัปลักษณ์ ซ้ำยังมีอายุมากกว่าสามี แม้เจียหนานเฟิงจะมีรูปลักษณ์แย่ แต่ก็เป็นคนฉลาดและเจ้าเล่ห์ สังเกตได้จากสุมาเอียนรู้ดีว่าซือหม่าจงสมองทึบมากแค่ไหน พระองค์เคยชั่งใจว่าจะตั้งน้องชายชื่อซือหม่าโยหรือสุมาฮิวให้เป็นว่าที่ฮ่องเต้คนถัดไปแทน อย่างไรก็ตามสุมาเอียนก็ไม่เคยลืมความคับแค้นใจเมื่อครั้งสุมาเจียวยังมีชีวิตอยู่ ที่พ่อคิดจะให้ซือหม่าโยคนนี้สืบตำแหน่งจิ้นอ๋องแทนตนในสมัยวุยก๊ก ท้ายสุดแล้วสุมาเอียนก็มีพระดำริอยากทดสอบ ไอ คิว ของซือหม่าจงเสียบ้าง จิ้นอู่ตี้จึงส่งคำถามไปชุดหนึ่ง แต่หารู้ไม่ว่าคนที่แก้ปัญหาแทนซือหม่าจงก็คือชายาเจีย นางเป็นคนเจ้ากี้เจ้าการให้ทั้งหมด ดังนั้นฐานะรัชทายาทจึงตกเป็นของซือหม่าจงมาโดยตลอด และเจียหนานเฟิงก็รักษาตำแหน่งพระวรชายาหรือชายาเอกของไทจื่อไว้ได้ อีกหนึ่งสาเหตุที่ว่าทำไมซือหม่าจงได้เป็นห่วงไทจื่อ นั่นเพราะคราวหนึ่งเกิดเพลิงไหม้ในวังหลวง ขณะนั้นเองครับซือหม่าอี้หรือในไซจิ้นใช้ชื่อซือหม่าเทควัยห้าขวบ บุตรของซือหม่าจง กล่าววาจาชัดถ้อยชัดคำ ชี้แจงเหตุผลให้ซือหม่าเอียนผู้เป็นปู่ได้รับฟัง จิ้นอู่ตี้เริ่มมีความหวังว่าแม้ลูกชายเบาปัญญาจะบริหารประเทศเช่นไร เวลาต่อไปผู้รักษาบ้านเมืองก็ต้องเป็นหน้าที่ของหลานคนนี้แล้ว จักรวรรดิจิ้นจึงยังพอมีทางกลับมารุ่งโรจน์ได้อีกครั้งหนึ่ง ส่วนทางด้านซือหม่าโยว จิ้นอู่ตี้มีรับสั่งให้ออกนอกพระนคร และให้เป็นอ๋องกีสันตินาแคว้นฉีต่อไป สุมาเอียนตระหนักถึงความสามารถของซือหม่าจง ก่อนสวรรคตจึงได้ฝากฝังให้ซือหม่าเลี่ยง ซึ่งเป็นพระเจ้าอาของซือหม่าจง ช่วยกำกับดูแลราชการแผ่นดิน แต่แล้วเมื่อซือหม่าจงเถลิงราชสมบัติ หยางจุ้น พ่อของหยางฮองเฮาที่ในรัชกาลใหม่ได้เป็นหยางไทเฮาแล้ว ได้ปลอมแปลงราชโองการให้ตัวเองเป็นไท่เว่ย หรือสมุหกลาโหม บัญชาการทหารทั้งหมดในนครหลวง สกุลหยางเริ่มกุมอำนาจในแผ่นดิน แล้วขณะเดียวกัน เจียหนานเฟิงก็เลื่อนสถานะจากพระวรชายาได้เป็นจักรพรรดินี เจียฮองเฮาจึงเริ่มสร้างฐานอำนาจไว้กับตัวบ้าง อีกทั้งยังสามารถชักใยฮ่องเต้เบาปัญญาคนใหม่นี้ ที่เป็นพระสวามีได้อีกด้วย ในสมัยจิ้นฮุ่ยตี้เกิดเหตุการณ์สำคัญในประวัติศาสตร์จีนนั่นคือกบฏแปดอ๋อง โดยมีจุดเริ่มต้นมาจากพระญาติของหยางไทเฮาเริ่มคุมบังเหียนจักรวรรดิอ่า ป้องกันคนเข้าใจผิดนะครับ จริงๆแล้วสุมาเอียนมีฮองเฮาทั้งหมดสองคน คนแรกคือแม่แท้ๆของจิ้นฮุ่ยตี้ ซึ่งสิ้นพระชนม์ไปก่อนหน้านี้แล้วในรัชกาลจิ้นอู่ตี้ คนต่อมาเป็นลูกพี่ลูกน้องของฮองเฮาคนแรก และใช้แซ่หยางด้วยเหมือนกัน ในสมัยนี้จึงได้เป็นพระพันปีหลวง ส่วนเจียฮองเฮา พระนางก็หมายรองอยากแทรกแซงราชกิจบ้าง จึงกลายมาเป็นขั้วอำนาจระหว่างคนแซ่หยางฝ่ายแม่ฮ่องเต้ กับคนแซ่เจียฝ่ายเมียฮ่องเต้ ขณะที่เจ้าของแผ่นดินนี้คือราชสกุลซือหม่าที่เริ่มหมดอำนาจลงไปทุกทีเพราะมีจักรพรรดิ ไอ คิว ต่ำ สกุลหยางบริหารประเทศผิดพลาด ทำให้บรรดาขุนนางเริ่มไม่พอใจ เจียวเฮาเห็นท่าทีสบโอกาสจึงวางแผนกับชูอ๋องซือหม่าเวยร่วมกันยัดข้อหาว่าหยางจุ้นคิดก่อการกบฏ หลังจากกำจัดหยางจุ้นรวมถึงหยางไทเฮาและคนแซ่หยางเรียบร้อยแล้ว เจียหนานเฟิงก็แอบอ้างราชโองการจิ้นฮุ่ยตี้ตลบหลังอ๋องแซ่ซือหม่าอีกทีทำให้ทั้งซือหม่าเลี่ยงและซือหม่าเวยต่างตายลงจากการฆ่าฟันกันเอง คุณผู้ฟังยังจำซือหม่าอี้โอรสของซือหม่าจงผู้ปราดเปรื่องได้ใช่ไหมครับ คนนี้ได้รับแต่งตั้งเป็นรัชทายาทในรัชกาลจิ้นฮุ่ยตี้ เจียหนานเฟิงเห็นว่านี่คือหนามยอกอกของนางที่ต้องกำจัด และแล้วด้วยเกมการเมืองนำเน่าของราชสำนัก ในที่สุดซือหม่าอี้โดนถอดลงเป็นไพร่และถูกนำไปคุมขังสุดท้ายก็มีคนไปลอบปลงพระชน หลังสิ้นรัชทายาทแล้วเจ้าอ๋องซือหม่าหลุนก่อรัฐประหารอีกทีเพื่อโค่นอำนาจเจียฮองเฮาและพระญาสกุลเจียทำให้เขากลายเป็นเชื้อพระวงศ์ที่มากบารมีสุดในราชสำนัก จากนั้นก็บีบบังคับจิ้นฮุ่ยตี้ให้สละราชเป็นไท่ซ่างหวงหรือจักรพรรดิหลวง แล้วตนก็ขึ้นเป็นฮ่องเต้แทน บางครั้งอาจจะเห็นคำว่าจิ้นเจี้ยนสื่อตี้ก็คือซือหม่าหลุนนั่นเองครับผม ใช้รัชศกเจี้ยนสื่อ การทำอุกอาจเช่นนี้สร้างความริษยาให้อ๋องคนอื่นทันที สงครามแปดอ๋องเชื้อพระวงศ์จิ้นล้างผลาญกันยิ่งทวีความรุนแรงขึ้นและกินเวลานานถึง สิบหก ปี จบลงด้วยอ๋องตงไห่ซือหม่าเย่เข้ายึดอำนาจส่วนกลางแล้วลอบวางยาบนขนมที่ซือหม่าจงเสวยจนสิ้นพระชนม์ ต่อมาซือหม่าเย่ก็ทูลเชิญน้องชายของจิ้นฮุ่ยตี้คนหนึ่ง นามว่าซือหม่าชื่อสืบราชบัลลังก์ในพระนามจิ้นหวายตี้ ราชวงศ์จิ้นแบ่งเป็นสองยุคคือจิ้นตะวันตกซึ่งมีเมืองหลวงอยู่สองแห่งคือลั่วหยางในช่วงต้นราชวงศ์กับฉางอันในปลายราชวงศ์สิ้นสุดลงโดยแคว้นของชาวเซียงหนู มีฮ่องเต้จำนวน ห้า คน จากนั้นก็เข้าสู่สมัยจิ้นตะวันออกมีจักรพรรดิทั้งหมด สิบเอ็ด คน และตั้งเมืองหลวงอยู่ที่เจี้ยนคังหรือนานกิงในปัจจุบันนั่นเองครับ โดยจิ้นฮุ่ยตี้เป็นจักรพรรดิองค์ที่สองของจิ้นตะวันตก เกร็ดน่าสนใจเกี่ยวกับจิ้นฮุ่ยตี้ วันหนึ่งขณะซือหม่าจงประทับในอุทยานหวาหลิน แล้วได้ยินเสียงคางคกร้องในอุทยานหลวง ฮ่องเต้ก็ตรัสถามคนตามเสด็จว่าที่คางคกร้องเนี่ยเป็นเพื่อส่วนรวมหรือส่วนตัวกันแน่ ทำให้ขุนนางโดยรอบที่รับฟังต่างไปกันไม่เป็นเลยทีเดียว และนอกจากนี้ครับไฮไลท์เลยเกี่ยวกับตัวจิ้นฮุ่ยตี้ คือมีอยู่ครั้งหนึ่งครับ แผ่นดินจีนเกิดภัยอดอยาก ราษฎรล้มตายเป็นจำนวนมาก เมื่อขุนนางเข้ามารายงานให้ซือหม่าจงรับทราบ ฮ่องเต้ดันถามกลับไปว่า เหอ ปู้สือโล่หมี ทำไมไม่กินข้าวต้มเนื้อบดเล่า เรื่องราวเบ็ดเตล็ดเหล่านี้ นอกจากปรากฏในจิ้นซู หมวดพระราชประวัติจักรพรรดิบทของจิ้นฮุ่ยตี้แล้ว ยังมีบันทึกไว้ในสารานุกรมคันฉ่องส่องการปกครอง จือจื้อชงเจี้ยน ของซือหม่ากวง เสนาอำมาตย์ในสมัยราชวงศ์ซ่งเหนืออีกด้วย โดยจือจื้อทงเจี้ยนยังระบุอีกว่าข้าวต้มดังกล่าวนี้เป็นโจ๊กรูปแบบหนึ่ง จึงอาจจะมีการแปลแตกต่างกันไปว่า บางครั้งเป็นทำไมไม่กินข้าวต้มเนื้อ หรือบางครั้งก็เป็นทำไมไม่กินโจ๊กเนื้อนั่นเองครับ ซือหม่าจงมีอายุถึง สี่สิบแปด พรรษา หลังสวรรคตแล้วได้รับการถวายพระสมัญญานามว่าเซี่ยวฮุ่ยตี้ ดังนั้นการที่นักประวัติศาสตร์ขานชื่อพระองค์ว่าจิ้นฮุ่ยตี้ จึงมาจากสาเหตุนี้นั่นเองครับ พระศพถูกฝังในสุสานไท่หยาง ไท่หยางหลิง อยู่ในเมืองลั่วหยางมณฑลเหอหนาน หรือราชธานีของจีนในสมัยนั้นนั่นเองครับผม และนี่ก็คือเรื่องราวของวลีเด็ด เหอปู้สื่อโล่หมี ทำไมไม่กินโจ๊กเนื้อบดล่ะ หรือ Let them eat cake ในเวอร์ชันประวัติศาสตร์จีน พระราชบัลลังก์ของจิ้นฮุ่ยตี้ ฮ่องเต้คนที่สองของราชวงศ์จิ้น ทายาทรุ่นเหลนสายตรงของสุมาอี้เจ้าปัญญาแห่งยุคสามก๊กนั่นเองครับ ก่อนที่จะจบคลิปนี้นะครับ มีข้อสังเกตหนึ่งให้คิดตามกันว่า ในเคสนี้ ไอ คิว และสติปัญญาก็ไม่ถูกถ่ายทอดทางพันธุกรรมไปสู่ทายาทเลยแม้แต่น้อย แม้บรรพบุรุษจะฉลาดหลักแหลมเพียงไหน แต่ลูกหลานเบาปัญญาเสียยิ่งกว่าอะไร จึงไม่ใช่เรื่องแปลกเลยว่า หลังสามก๊กรวมเป็นหนึ่งได้เพียงหนึ่งชั่วอายุคน แผ่นดินจีนก็เกิดเหตุวุ่นวายขึ้นอีกครั้ง และจะกินเวลาไปอีกหลายร้อยปีเลยทีเดียวครับผม รวมถึงคราวนี้มีอาณาชนนอกกำแพงเมืองจีนมาร่วมสนุกกับชาวฮั่นอีกด้วย ซึ่งถ้ามีโอกาสก็จะเล่าต่อไปในอนาคตครับผม หากท่านชื่นชอบฟังเกร็ดประวัติศาสตร์จีน อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับครั้งหน้าจะนำเสนอเรื่องอะไรก็อย่าลืมติดตามนะครับผม สำหรับผู้มีอุปการะคุณทุกท่านที่สนใจโดเนทให้ช่องผมนะครับ สามารถโดเนทได้ตามกระทางตามเลขที่บัญชีที่แปะไว้ข้างล่างคลิปเลยครับ อย่าลืมรักษาสุขภาพ ขอให้ทุกท่านปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า กันทั่วหน้าครับผม ไว้พบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ ใจเจียน